สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่นะครับกับรถ Isuzu Mu X นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยตัวท็อปนะครับ วันนี้มารีวิว บนถนนจริงเลยแล้วก็ตอนคืนด้วยนะครับ จะให้ดูความชัดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น M-Star ทู เค แปด Plus นะครับ ตัวนี้จะเป็น แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เป็นตัว signature ของเราเลยคือตัวท็อปที่สุดเลย แล้วกล้อง จะมีความชัดถึงระดับ สอง เค นะครับ เดี๋ยว เราจะมาให้ดูกันว่าถ้าเกิดจอดที่มืดๆแล้วไฟไม่มีเลยเนี่ย ความชัดจะชัดประมาณไหน ชัดจริงไหมเพราะลูกค้าถามมาเยอะมากว่ามันชัดจริงหรือเปล่าหรือว่าชัดกว่าแบรนด์อื่นไหมอันนี้เดี๋ยวเราจะมีคำตอบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรารอเราไปถึงที่หมายก่อนนะครับผมที่มืดๆเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับผม อ้าวนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะถึงที่หมายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากล้องความชัด สอง เค เนี่ยความชัดจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ในที่แสงน้อย ต่างกับรุ่นอื่นยังไง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังเลี้ยวเข้าปั๊มนะครับ เดี๋ยวให้ดูความชัดว่ากล้อง สอง เค เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็บันทึก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวนี้สามารถบันทึกได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้จะเป็น ตัวจุดเด่นของเขาคือกล้องแน่นอนอยู่แล้ว ตัว สอง เค นะครับ นี่เราจอดกลางคืนนะครับ ในปั๊ม จะให้ดูความคมก่อนนะครับ นี่ความคมของมันนะครับผม อ่า เดี๋ยวลองให้เข้า เกียร์ อาร์ ดูนะครับ กล้องถอยนะครับ ตัวนี้ กล้องถอยหลัง และตัวนี้สามารถปรับมุมมองได้ด้วยนะครับ เวลาเราเข้า เค พี เนี่ยจะขึ้นกล้องหน้าให้แป๊บหนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบสามมิตินะครับ อ่า สามมิติ จะให้ดูความชัดของกล้องนะครับ ว่าตัวนี้คมจริงๆ อ่าอันนี้ผมให้ดูความชัดของกล้องหน้านะครับ กล้องหน้านี้กลางคืนนะครับ อันนี้ เดี๋ยวคุณนนท์ปิดไฟไฟหน้าให้ผมนิดนึง อันนี้ปิดไฟหน้านะครับ ไฟหน้า ตัวนี้จะปรับแสงออโต้นะครับ เวลามีแสงนะครับ อันนี้กล้องหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้อง top view นะครับ มองแบบมุมสูงนะครับ อ่า มุมสูงนะครับ กล้องหลังแบบเต็มจอนะครับ ผมให้ดูความเต็มจอนะครับ ว่าตัวนี้คมจริงๆนะครับกลางคืน กล้องหลังนะครับ เป็นเลนส์วายนะฮะ ตัวนี้ top view นะครับของกล้องหลังนะครับ ตัวนี้กล้องซ้ายขวานะครับ อ่า ถ้าลูกค้าอยากดูฝั่งซ้ายจะเห็นแบบนี้เลย ซุ้มล้อเต็มตัวเลย นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาครับ จะแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับสามารถบันทึกได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ตัวนี้ครับได้สูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แม้ขณะดับรถนะครับ ตัวนี้ลูกค้าครับ เรื่องกล้องนะครับ และตัวนี้จะเป็นแรมแปดนะครับ ตัวนี้จะคือความเร็ว เร็วมาก เดี๋ยวผมลองให้ดูสาธิตให้ดูนะครับ เข้า YouTube นะครับ อ่า มาแล้วครับ ผมจิ้มนะครับ เล่นเลยไม่ต้องรอนะครับ ตัวนี้แรมแปด ไม่ต้องรอครับ ผมไม่ดูความชัดนะครับ อ่า
มาสากมันลงคอไม่พอพอพอ
อ่า รีได้เลยนะครับ ตัวนี้
ก็ไปหาว่าแต่ผู้สาวบ้านกันอยู่ที่ไหนขอกระซิบ
เร็วมาก เปิดแมปให้ดูนะครับ
กอกล้วยคาเฟ่อาจปิดภายในหนึ่งชั่วโมงหลัง
ผมจะลองสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ว่าความเร็วจะเป็นประมาณไหนนะครับ เปิดแมป search map ก่อน ไปพัทยา อ่า อันนี้ก็คือกด auto นะครับ คือเราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมนำทางนะครับ แป๊บเดียว แบ่งสองหน้าจอได้นะครับ ลูกค้า อันนี้ปึ๊บ ปึ๊บเลย คือเร็วมาก เล่นไปด้วยได้เลยนะครับ รีได้เลยเต็มที่ ตัวนี้สามารถใส่ซิมได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้รองรับซิม สี่จี ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเข้ากล้องถอยหลังนะครับ ก็ยังเล่นอยู่นะครับ อ่าลองดูครับ อ่าก็ยังเล่นอยู่นะครับ ตัวนี้กล้องชัดมากนะครับ เข้า เค พี เลยครับผม อ่า จะต่อเป็นกล้องหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ จะจะเล่นเหมือนเดิมครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดสองตัวนะครับ ลูกค้า บอร์ดกล้องสามหกศูนย์กับกล้องกับตัวเครื่องจะแยกกันนะครับ การทำงานมันจะไม่หน่วงกันนะครับ มันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ ตัวนี้ ให้ดูรอบหนึ่งว่าความชัดมันชัดจริงๆตัวนี้ กล้อง สองเค นะครับ อ่า จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของทางร้านนะครับ เป็น signature เลยนะครับ ตัวนี้กล้องสองเต สองเค นะครับทานโทษ สองเค ครับผม อ่า จะประมาณนี้ครับ ก็วันนี้ก็รีวิวจบประมาณนี้ครับลูกค้า ก็ท่านใดสนใจก็ลองสอบถามมาดูครับ